โอ้ drip on ice นะครับ ดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟครับ ได้เวลากาแฟกันนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะใช้ภูคอฟฟี่ครับ ตอนนี้ติดภูคอฟฟี่นะครับ ของดีเมืองน่านเป็นโรบัสต้า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟกันยามเช้า แล้วก็ครับเช้านี้ นี่ ผมมีหมูเด้งน้องหมูเด้งอยู่หกตัว เดี๋ยวเราจะทานกาแฟเย็นกันนะครับ กับน้องหมูเด้งเออ เดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันก่อนนะครับ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอเค ไปบดกาแฟกันดีกว่าครับ สักครู่หนึ่ง เอบดกาแฟกันนะครับ ผมเอาน้องหมูเด้งผมไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้มา บดกาแฟและดริปกาแฟกันก่อนดีกว่าครับ ใส่กาแฟลงไปนะครับ โอ้โห กาแฟโรบัสต้า คั่วเข้มของเมืองน่านนี่สีสันสวยงามมาก เข้มข้นดีจริงๆ โอเค บดกาแฟสักครู่ครับ โอเค เราได้กาแฟมันแล้วนะครับ เราก็เอากาแฟเรานะครับ หอมกรุ่นใส่ลงในดริปเวียดนามเราได้เลย โอเค แล้วก็วันนี้เราจะ drip on ice นะครับ ขั้นแรกก็คือ ผมก็เอาน้องหมูเด้งเรา ใส่ลงไปก่อนนะครับ อ้าว น้องหมูเด้งแข็งโป๊กเลย โอเค น้องหมูเด้งเรา แข็งนะครับ แล้วก็ใส่ น้องหมูเด้งลงไปก่อนในถ้วย เดี๋ยวเราจะ drip on ice กันครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ หมูเด้งสี่ตัว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา ขึ้นเตานะครับ น้ำ ใส่ลงใน กาดริปเรา drip on ice ครับ รวมกาแฟกันก่อนนะครับ สามสิบ วิครับ โอเค ผ่านไป สามสิบ วินะครับ เราก็ ย้ำหนึ่งได้เลยครับ โอ้โห drip on ice นะครับ โดยเฉพาะไอซ์เราวันนี้เป็น ไอซ์หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง โอเค ค่อยๆลงไปนะครับ รอกาแฟลงสักครู่หนึ่ง โอเค น้ำสุดท้ายกันนะครับ หอมกรุ่นสวยงาม ดริปออนไอซ์ยามเช้า โอเคครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันนะครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟโรบัสต้าของดีเมืองน่าน น้องน้ำแข็งหมูเด้ง ดริปเวียดนาม ใต้หัวกลมพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เก๊กนะครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้นะครับผมเป็นกาแฟ ของ ภูคอฟฟี่นะครับ โดยใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟกัน แล้วก็ผมทานเป็นกาแฟเย็น นะครับ โดย drip on ice ลดความร้อนของกาแฟลงด้วยการ ลงบนน้ำแข็งนะครับ ซึ่งน้ำแข็งวันนี้เป็นน้ำแข็ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> ก็ คุณภรรยาคนสวยคนอิ๋วเราทำน้ำแข็งหมูเด้งไว้ให้นะครับ ก็เลยมาใส่ในกาแฟ สดชื่นยามเช้านี่ครับ เพราะว่าคุณนายเขาเอาตัวน้องหมูเด้งเนี่ยโดยใช้ นม โปรตีนในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลย มีรสชาติ หอมหวานนะครับ ไม่มีน้ำตาล แถม ยังได้โปรตีนด้วย น้องหมูเด้ง หมูเด้งของกาแฟ โอเคครับ หัวกลมชิมกาแฟนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ